สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะแม่จิมาสอนทำอีกท่าหนึ่งนะคะ เราจะมาบริหารกล้ามเนื้อไตรเซปนะคะ ก็คือบริเวณส่วนใต้ท้องแขนก็คือส่วนนี้นะคะ ซึ่งแม่จิบอกแล้วกล้ามเนื้อไตรเซปเนี่ยเราจะต้องมีการบริหารให้ได้บ่อยๆ เพราะว่ากล้ามเนื้อส่วนนี้ชีวิตประจำวันของเรามันไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่นะคะ เพราะเวลาเราจะยกอะไรเนี่ยเรามักจะยกท่านี้หรือจะเขาเรียกว่า push and pull มันขึ้นมานะคะ แต่ไอ้กล้ามเนื้อตรงเนี้ยมันจะใช้ยกอะไรที่มันเขาเรียกว่าเป็นเทคนิคพิเศษ ซึ่งชีวิตประจำวันของเรามันจะไม่ค่อยมี เพราะฉะนั้นวันนี้เมจิจะมาบริหารท่านี้อุปกรณ์ก็คือดัมเบลนะคะ เราถือขึ้นมาในลักษณะนี้นะคะ ถือไว้อยู่ระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ แล้วเราก็ ทำติดกัน มันจะมีไตรเซปท่านี้นะคะ เราสามารถทำอย่างนี้เพื่อบีบศอกเข้าหาศีรษะ อันนี้ก็เป็นการบริหารกล้ามเนื้อไตรเซปได้นะคะ ด้านหลังนะคะ อย่างนี้เป็นการบริหารกล้ามเนื้อไตรเซปนะคะ เห็นไหมคะว่า ส่วนตรงนี้ มันจะเป็นการสร้างกล้ามเนื้อเราก็ต้องทำแบบนี้ แต่วันนี้แม่จิจะมาสอนอีกท่าหนึ่ง เราจะกางแขนออก กางแขนออก เราจะกางแขนออกอย่างนี้นะคะ กางออกอย่างนี้ในลักษณะให้เป็นเหมือนตัว เป็นเชฟ V อย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ เราก็จะได้ทีนี้ท่านี้เนี่ยหลักการมันจะทำให้เราได้บริเวณกล้ามเนื้อไตรเซปแล้วก็เลยลงมาถึงใต้รักแร้ช่วงหน้าอกด้านข้างด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้อย่างที่บอกเมจิเราไม่เอาอย่างบนท่อนบนอย่างเดียว เราจะมาบริหารเขาเรียกว่าขาใน นอกจากกล้ามเนื้อด้านในที่เราไม่ค่อยบริหารเนี่ยเราจะมาบริหารตรงนี้ด้วยนะคะที่เมจิเคยสอนไว้นะคะ เราจะต้องกางขาออกมาให้กว้างกว่า ระดับไหล่ปลายเท้าชี้เฉียง 45 องศา แล้วก็ อย่างนี้นะคะ ย่อ อย่างนี้นะคะ เราจะทำหมดเลยค่ะ ตัวพยายามบังคับให้เป็นเส้นตรง อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวโป๊ค่ะ เดี๋ยว <laughs> ขอดึงกางเกงก่อน เพราะต้องถ่ายวิดีโอ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำดู อย่างนี้นะคะ โอเค อย่างนี้นะคะ พยายามทำตัวให้ตรงอย่า แอนมากเกินไปนะ บังคับตัวให้เป็นเส้นตรงไว้ น้ำหนักอยู่ที่ปลายเท้า น้ำหนักอยู่ที่ส้นเท้านะคะ ส้นเท้าของตัวเอง เกร็งหน้าท้อง เกร็งหน้าท้องไว้อย่างนี้ค่ะ จะได้หมดเลย หรือถ้าเกิดใครไม่ไหวนะคะ ก็อย่าพึ่ง ก็ได้ แค่ทำแค่นี้ก็พอ อย่างนี้นะคะ ออกเป็นรูปตัววีออกด้านข้าง เราจะมาบริหารปีก กล้ามเนื้อ ไตรเซป ใต้รักแร้ โอเค ไม่พูดมากละ ขอทำเลยดีกว่า ทำไป พร้อมๆกันเลยค่ะ โอเค เริ่มค่ะ อย่างนี้นะคะ ศอกกลางออกนะคะ กางออกให้ผายเหมือนระดับเดียวกับแนวไหล่นะคะ หายใจลึกๆเวลาย่อลงน้ำหนักอยู่ที่ส้นเท้านะคะกระจายน้ำหนักให้ทั่ว ตรงนี้เราจะได้หมดเลย total body ค่ะ ท่านี้ เหนื่อยแล้ว มันจะได้หมดเลยนะคะใครที่รู้สึก เมื่อยบริเวณใต้ปีกตัวเองเนี่ยเพราะว่าทำถูกแล้ว โอเค ทำแบบนี้นะคะก็ประมาณสัก 3-4 เซตนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เริ่มออกกำลังกายจริงๆยังรู้สึกว่ากล้ามเนื้อทั่วร่างกายของตัวเองยังไม่ไหวก็ทำแค่ท่านี้ก่อนก็ได้นะคะ ถือดัมเบลขึ้นมา แล้วก็ แค่นี้ก่อน ดึง ดึงมันขึ้นไปอย่างนี้นะคะแต่ถ้าเกิดใครไหวก็ เพิ่ม option ด้วย โอ้ คุณจะได้กล้ามเนื้อ ข้างในขาที่มันชอบสูสีกัน <laughs> โอเค ลองฝึกทำดูค่ะคุณร่างกายคุณ